สวัสดีครับ เปเป้ละลายพันธุ์นะครับ วันนี้ผมก็นะจะมาพูดถึงน้ำหอมตัวหนึ่งที่ตอนนี้ถือว่าก็อยู่ในกระแสอีกแล้วนะครับสำหรับน้ำหอมแบรนด์นี้กับ MITH นั่นเองนะ หลายๆคนนะครับก็อาจจะได้เห็นกระแสของน้ำหอมตัวนี้ไปแล้วครับที่ออกมาแล้วก็ผมถือว่าเปรี้ยงปร้างแล้วก็เป็นที่แบบว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากๆ คือเขาบอกว่าออกมาในรุ่นที่เป็น Limited Edition เนี่ยแค่ สองร้อย ขวดเนี่ยแบบหมดไปเพียงในแบบไม่กี่วิใช่ไหม <laughs> ก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้ใครที่แบบว่าไปได้หรือไม่ได้ผิดหวังอะไรยังไง ก็แล้วแต่ว่ากันไปนะสำหรับผมเองผมก็ได้มาขวดนี้นะครับ นั่นคือ MITH Mystery for Him ตัวนี้เลยครับ และสำหรับขวดในมือของผมเนี่ยนะครับก็เป็นรุ่นที่แบบว่าเออไม่ใช่รุ่น Limited Edition นะขวดของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบขวดใสๆแบบนี้ครับขวดแก้วแบบนี้นะแล้วก็เออมันก็ให้อารมณ์อีกแบบนึงนะดูแบบดูคลาสสิกดูแบบเออมันมันดูยังไงดีล่ะอ่ะเอาดูว่าไม่รู้จะพูดไงดีอ่ะอ่ะดูสิเห็นไหม ลักษณะคือขวดใสเข้ากับฝาที่แบบคล้ายๆกับเป็นแบบปูนเปลือยหรือว่าเป็นแบบลักษณะแบบสีของซีเมนต์อะไรแบบนี้ครับเห็นไหม มันจะไม่ใช่แบบว่าแค่เป็นฝาโลหะเงินๆธรรมดาครับ แต่มันจะเป็นแบบคล้ายๆกับว่าขัดมันเหมือนกับพื้นปูนขัดมันอะไรแบบนั้นครับ พอมันมาอยู่ในรูปแบบของขวดแก้วแบบใสๆแบบนี้มันก็ดูแบบเออดูแบบดูดีอะนะ ดูแบบคลาสสิกดูมินิมอล อ่า บางคนเนี่ยอาจจะได้มาในรุ่นของ Limited Edition เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันไม่รู้ว่าผมว่าไอ้ฝาปูนเปลือยแบบเนี้ยมันเข้ากับขวดแก้วใสๆมากกว่า ทีนี้และในเรื่องของกลิ่นเนี่ยครับมันมีความแบบอู้หูอาหาอะไรยังไงบ้างทำไมคนถึงแบบว่าตั้งตารอคอยกับน้ำหอมกลิ่นนี้ คือแค่ทางแบรนด์เขาเกริ่นความเป็นมาของกลิ่น การปรุงแต่งจาก perfumer ชื่อดังนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยครับสาวกน้ำหอมเนี่ยครับก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะสัมผัสกับกลิ่นเหลือเกินครับว่าเมื่อไหร่ที่แบบมาวางเนี่ยอยากจะไปสัมผัสจริงๆจังๆอะไรเงี้ยครับแน่นอนนะครับว่าคนที่มาปรุงแต่งให้กับกลิ่นนี้ของ Mystery for Him เนี่ยครับก็คือผู้ปรุงแต่งกลิ่นน้ำหอมตัวดังนะครับตัวฉกาจที่แบบถือว่าเป็น King of Pop นะไม่ใช่ครับเป็น King of Fragrance นะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยครับของ Creed Aventus ตัวนี้นะ เห็นไหมเห็นไหม ถ้าหากว่าใครนะครับที่อยู่ในแวดวงของวงการน้ำหอมนะครับเราจะรู้เป็นอย่างดีว่า King of Fragrance นะครับเราต้องยกให้กับเจ้า Creed Aventus เลย และสำหรับในครั้งนี้นะครับผู้ปรุงแต่งนะครับไอ้เจ้า Creed Aventus นะครับเขาก็ได้มาบรรเลงฝีมือครับให้กับน้ำหอมตัวนี้ของ MITH นะครับกับในรุ่นของ Mystery for Him ตัวนี้ และสำหรับ Perfumer ชื่อดังท่านนี้ก็คือ Jean Christophe He'rault นั่นเองครับนี่เลยสุดหล่อของเรานะครับ และด้วยความที่ Jean Christophe นะครับก็ได้สร้างชิ้นงานโบแดงเนี่ยครับเอาไว้ให้กับเจ้า Creed Aventus ตัวนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแบบว่าสร้างเรื่องราวนะครับให้กับสาวกน้ำหอมบนโลกใบนี้ครับได้ขนานนามให้กับน้ำหอมตัวนี้ครับเป็น King of Fragrance เนี่ยมันก็น่าที่จะเป็นอะไรที่แบบเป็นตัวเบิกทางนะครับให้กับเขานะครับไม่ว่าเขาจะสรรสร้างน้ำหอมกลิ่นไหนๆต่อไปเนี่ยหลายๆคนก็น่าที่จะแบบจับตามองนะว่ามันจะมีลักษณะแนวกลิ่นน่าสนใจอะไรยังไงบ้างและสำหรับครั้งนี้ครับ MITH เนี่ยก็ได้มีการแบบว่านำเอา Jean Christophe He'rault นะครับมาสรรสร้างปรุงแต่งกลิ่นให้กับน้ำหอมของเขากับตัวนี้ Mystery for Him เนี่ยแน่นอนว่าเออมันก็ตกอยู่ในเป้าสายตาครับให้กับบรรดาแบบว่าสาวกน้ำหอมเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะสัมผัสอยากจะรู้ว่ากลิ่นมันจะออกมาแบบไหนยังไงมันจะมีความแบบเป็นแบบว่า Baby Aventus หรือเปล่าหรือว่าจะมันจะมีความสืบเนื่องเชื่อมโยงไปถึงกันอะไรยังไงบ้างก็ไม่รู้สินะหลายๆคนเนี่ยที่สัมผัสแล้วจะให้ความรู้สึกอะไรแบบไหนยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะมาขยี้ให้ฟังแล้วกันนะว่าผมรู้สึกอะไรแบบไหนยังไง ก่อนจะพาเข้าไปพูดถึงในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ในความเชื่อมโยงนะครับไปถึงไอ้เจ้า Aventus ตัวเนี้ยผมก็จะให้ดูกับดีไซน์ของขวดเขาแบบใกล้ๆก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าจะเห็นได้ว่าขวดของเขาเนี่ยเป็นขวดแก้วสีใสๆแบบนี้นะแล้วก็มีฝาที่อ่าที่ผมเนี่ยพูดให้ฟังไปในตอนต้นแล้วครับว่ามันเป็นลักษณะแบบคล้ายๆแบบเป็นปูนเปลือยอะไรอย่างเงี้ยครับผมนึกไปถึงอ่า เอ็ม เอฟ เค เนาะที่เขาแบบเออมีดีไซน์ของขวดแล้วก็ฝาอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่รู้สินะเอาเป็นว่ามันก็แค่ดูแล้วนึกถึงแค่นั้นเองนะแต่ในลักษณะของ MITH เขาเองแล้วเนี่ยครับก็ทำออกมาแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูดีไปในแบบของเขาเองนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับไม่จำเป็นจะต้องไปแบบรุ่น Limited Edition ที่เป็นแบบขวดสีน้ำเงินขวดแก้วนะครับแบบนั้นนะอยู่ในขวดใสๆเนี่ยก็ดูแบบคลาสสิกดูมินิมอลไปอีกแบบนึงเลยนะแล้วก็มีเลเวลของเขานะครับที่บอกในชื่อรุ่นนะครับ Mystery for Him แล้วก็มีพระยี่ห้อของเขา MITH อยู่ตรงบริเวณนี้ ขวดแก้วใสๆนะครับมีมุมมีเหลี่ยมมีสัน ดูแบบดูเลอค่านะผมมองว่าไม่แบบไม่ได้แบบดูแบบ <laughs> อะไรยังไงตาติ้งโหน่งนะครับดูดีเลยทีเดียวนะครับขวดมีความหนักมือนะครับแม้กระทั่งนะครับกล่องของเขาเองเนี่ยก็ตามดีไซน์ของ MITH เขานะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับนี่เป็นกล่องที่แบบคล้ายๆแบบ Tom Ford นะเออเนี่ย เปิดออกมาแบบนี้นะครับเป็นบล็อกแบบนี้แล้วก็ ครอบลงไปประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของกลิ่นกันบ้างดีกว่าเนาะแน่นอนแล้วครับว่า มันไม่ได้แบบเหนือความคาดหมาย แล้วก็ไม่ได้ผิดไปจากสิ่งที่เราคาดหมายกันเอาไว้นะ และกับผมเองเนี่ยพอผมได้มา พอผมสเปรย์ในฟึดแรกนะครับ ผมพูดตรงๆนะ ผมไม่ได้ คิดอะไรที่มันแบบว่าจะนอกเหนือไปจากความเป็นแบบตอนที่ผมเนี่ยได้โพสต์รูปของไอ้เจ้า Mystery for Him ลงไปในกลุ่มของผมเองเนี่ยครับ ในกลุ่มน้ำหอมนะ ก็จะมีคนเข้ามาถามแล้วกลิ่นมันเป็นอะไรยังไง ผมก็ตอบไปเลยครับ แบบไม่ได้แบบคิดอะไรมาก คือเอาตามความรู้สึกเลยนะ ถ้าหากว่าเราแบบ อ่า เอาไงดีล่ะ แบบเอาน้ำหอมตัวนี้ครับ ไปอยู่ในขวดของ Creed Aventus เนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่า แล้วเราสเปรย์ออกมาเนี่ย เออ มันก็คือแบบ เฮ้ย มันคือ Creed Aventus เนี่ย ไม่รู้เนาะ อาจจะมีคนที่แบบพยายามที่จะมาบอกว่า เฮ้ย มันแบบไม่ได้เหมือนกันหรอก มันแบบ เออ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น ก็ไม่รู้นะ ผมพูดในความที่แบบผมเป็นคนใช้น้ำหอมเนี่ยนะ แล้วก็ อ่า เราแบบไม่ต้องไปจำแนกไปแยกความแตกต่างอะไรต่างๆอะไรใดๆนะ แค่ความรู้สึกแรกมาผมก็รู้สึกว่า เออ มัน มันคือทิศทางเดียวกันอะ คือเราจะถามว่าถ้ามันไปเหมือนกันแล้วมันจะให้ความรู้สึกแบบเฮ้ย แล้วมันจะไปทำให้มันเหมือนกันทำไมอะไรยังไง ก็ไม่รู้สินะ คือทางแบรนด์ก็อาจจะอยากแบบ เออ อยากดึงความเป็นแบบ เอ่อ King of Fragrance นะครับ มาบรรจุไว้ในรูปแบบของความเป็นแบรนด์ของตัวเองนะ ซึ่งผมก็มองว่าไม่ได้ผิดอะไรนะ เพราะผู้ปรุงเนี่ยก็ไม่ใช่ใครนะ นั่นก็คือคนเดียวกันกับที่สรรสร้างกลิ่นของเจ้า Creed Aventus ตัวนี้ที่เป็น King of Fragrance นะครับ กับ Jean Christophe He'rault นั่นเองนะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ซึ่งก็มองไปว่ามันก็ไม่ได้ผิดหรือว่ามันจะอะไรยังไงเนาะ ก็เพียงแค่ว่ามันเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะสำหรับกลิ่นน้ำหอมที่เป็น King of Fragrance นะครับ ได้มาถูกบรรจุเอาไว้ในน้ำหอมของแบรนด์ของ MITH แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเราสามารถจับต้องง่ายครับ ไม่ต้องจ่ายเงินแบบเป็นหลักหมื่น เพื่อที่จะได้กลิ่นแบบดีๆมาใช้กันเนี่ย และสำหรับเจ้า performance อะไรต่างๆของไอ้เจ้า Mystery for Him เนี่ย กับการใช้งานของผมเองเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันให้ performance ที่ดีมากๆนะครับ การติดทนนานนะครับ การกระจายตัวของกลิ่นทำได้ออกมาแบบโหแบบดีแบบ มันเป๊ะโป๊ะเชะไปเลยครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือผมชอบความเป็นแบบเป็นฝาของเขาที่มีความเป็นแบบเขม่าเขม่าเหมือนกับปูนเปลือยเป็นซีเมนต์เป็นอะไรแบบเนี้ยผมบอกไม่ถูกนะเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำออกมาแบบใส่ใจกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับกับ กับแพ็กเกจอะไรต่างๆของเขาเนี่ย มันดูดีอะนะครับ ดูเลอค่านะเออ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานของหัวฉีดสเปรย์ของเขาเนี่ย MITH ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะอ่าเดี๋ยวผมจะสเปรย์ให้ดูนะครับ เห็นไหมมันเป็นละอองเป็นฝอยๆออกมา คือแบบ มันนุ่มมือ <laughs> แล้วมันก็รู้สึกแบบเออเฮ้ยน้ำหอมขวดละพันกว่าบาทเนี่ยในขนาด หกสิบมิลลิลิตร เนี่ยครับ ผมมีความรู้สึกว่า เขาทำออกมาได้แบบใส่ใจนะในคุณภาพของอ่าตั้งแต่แพ็กเกจอะไรต่างๆของเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือในเรื่องของวัตถุดิบอะไรต่างๆของคุณภาพของน้ำหอมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ดีเลิศเลอค่าคุ้มราคามากๆแน่นอนตอบโจทย์เลยครับ และสำหรับบางคนที่อาจจะอยากให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่มันเป็นขวดสีน้ำเงินขวดแก้วนะครับแล้วอยู่ในฝาเท่ๆแบบนี้มันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวพอดีเนี่ยผมเนี่ยมีไอ้เจ้าตัว Blue Wood นะครับน้ำหอมในรุ่นก่อนนะครับของของ MITH เองนี่แหละนะครับมันจะเป็นน้ำหอมที่มาในขวดแก้วสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาฝาของเจ้า Mystery for Him มาไว้ในขวดของ Blue Wood นะครับแล้วเราก็มาจินตนาการเอาครับว่าเวลามันไปอยู่ในขวดสีน้ำเงินขวดแก้วนั้นแล้วเนี่ยครับมันเป็นยังไง เนี่ยมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมชอบเวลาที่มันไปอยู่ในขวดแก้วใสๆแบบนี้มากกว่านะอันนี้ผมไม่ได้แบบว่ามาพยายามแบบว่ามามากล่อมใจมาแบบมาเขาเรียกว่าอะไรเดียเหมือนกับ มาแบบว่ามาทำให้คนที่รู้สึกว่าไม่ทันในขวด Limited Edition เนี่ยครับให้รู้สึกแบบสบายใจที่ได้มาในขวดแก้วเนี่ยผมจะบอกว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะบอกแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ดูแบบดูเข้ากันมากกว่าครับเห็นไหมก็ไม่รู้สินะมีใครจะรู้สึกแบบผมเหมือนกันกับผมหรือเปล่านะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะถ้ามาในขวดแบบสีน้ำเงินเนี่ย มันก็จะแบบ ยังไงดีล่ะไม่รู้อ่ะเออผมรู้สึกว่าขวดแก้วใสๆเนี่ยมันเข้ากับฝาแบบปูนเปลือยสีแบบซีเมนต์ซีเมนต์แบบเนี้ยมากกว่า อืม แต่สำหรับในเรื่องของเนื้อกลิ่นเนี่ย ไอความเป็น Mystery for Him เนี่ยแน่นอนแหละครับว่าในความเป็นแบบกลิ่นในทำนองนั้นของ King Fragrance มันจะให้เป็นกลิ่นแนวแบบ citrus นะแต่เป็นราชาแห่ง citrus ที่มีความหอมแบบ มีเสน่ห์มีความแบบเข้มๆหน่อยนะแต่ความเข้มเนี่ยมันก็จะมีความแบบละมุนละมุนนะสำหรับไอตัว Mystery for Him เนี่ยกลิ่นในช่วงในห้วงท้ายๆของกลิ่นเขาเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบไม่ได้คมมากไปนะมันจะมีความกลมกลึงแล้วก็มีความรู้สึกแบบมันละมุนละมุนเนี่ยมันดูมีความเป็น citrus ที่แบบไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นแต่มันจะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าใช้ดีนะอืม เอาเป็นว่าผมก็อยากให้ทุกๆคนนะครับไปลองดูนะครับกับกลิ่นของเจ้า Mystery for Him นะครับว่ามันมีความเชื่อมโยงไปถึงเจ้าน้ำหอม King of Fragrance Creed Aventus อะไรยังไงบ้าง ผมจะไม่พูดไปถึงตัวอื่นๆนะครับที่เขาเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการ dupe กลิ่นของเจ้า Creed Aventus มาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Mont Blanc Explorer นะครับในแง่ของ Designer Brand หรือจะเป็นน้ำหอมแบบแนวอาหรับของ Club de Nuit Intense for Men อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะใครจะแบบไปแบบไปจับกลิ่นไปแบบให้มันความรู้สึกแบบตัวไหนมันคุ้มค่าอะไรยังไงมากกว่ากัน แต่ผมก็มองว่าในความเป็นแบรนด์ของคนไทยครับกับ MITH เนี่ยเขาได้แบบว่าไปอัญเชิญนะครับเจ้าของแนวกลิ่นนี้มาเลยโดยตรงมาปรุงแต่งให้เนี่ยผมมองว่า MITH นะครับ Mystery for Him ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายแบบหลักหมื่นแล้วครับเราจ่ายแค่เพียงแบบพันกว่าบาทแค่นั้นเองนะคุณก็ได้กลิ่นแนวแบบนี้ไปเลย โอเคแล้วครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอฝากไว้สำหรับน้ำหอมกลิ่นดีๆ กับแบรนด์ดีๆของ MITH เอาไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยครับ ยังไงก็ไปลองสัมผัสกันนะครับ Mystery for Him ขวดนี้จะเป็นน้ำหอมขวดหนึ่งที่คุณรักมากๆแน่นอน วันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.